แต่ถ้าจะให้สวยที่สุดโคมไฟอันนั้นก็น่าจะติดโคมเป็นเดือนเลยนี่ข้างบนได้
Baby, read the fine print.
สวยอัน นี้
I've got baggage and it's all Gucci.
ดูขนาด เสาเนี่ย
Don't get too attached to me.
จะพามาดู
Everybody act like the answer. One love like in the movies, wasting precious time assuming.
อืมสิงโตสองข้าง คืออะไรอ่านไม่ออกเนี่ย
Oh, oh,
น่าจะครับ
what we made to fall.
สวยอยู่นะผมให้เรือน เนี่ยมุมนี้ โอ้โหเนี่ย
No,
เจ้า
no, I'm not lonely when solo and solely exploring what I need.
ภาพเทพเจ้าอะไร
Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty.
เนี่ย องค์เทพเจ้า
Doesn't mean I was broken, so open.
ปึ๊บเนี่ย
I gave and I gave until empty.
มาตรงนี้
Got it all back, got it all back by myself.
ใช่ไหม เจ้าหน้าที่จะเขียนไว้ให้แล้วไม่รู้ว่า
Now nobody can tempt me.
นี่ไง
If I don't better off alone.
จุดที่หนึ่งแล้วฝั่งนั้นแล้วก็มามาฝั่งนั้นเข้าตรงนี้
I breathe in embrace it on my own.
ทางเข้าเข้าตรงนี้ ปึ๊บ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
Yeah. Can't keep making exits from the pressure.
อ่ะ
Lessons after lessons, had to question me.
เนี่ยเนี่ย เนี่ย โคมไฟสวยมากเลย
Glaring design flaws, can't keep love built from a love song.
ไม้ น้ำปรารถนา
No, I'm not lonely when solo and solely exploring what I need.
เออ หรือว่าเขาเรียกอีกอันนึงก็คือศาลเจ้ามูลนิธิธรรมกตัญญู เสียนหล่อไต้เทียนกง เสียนหล่อไต้เทียนกง
ใหญ่เนาะ
มีไม่มีมีคนมาไม่มีคนมาเลย
มีแต่เราไง
มีไหมมีแต่เราเหรอ เงียบอืมทางเข้า สวยนะ
อ๋อสวยมา
สวยสวย
ก
แต่ถ้าจะให้สวยที่สุดก็จะมาช่วงเอ่อตรุษจีนใช่ไหม
ใช่เขาจะเป็น
เดือนกุมภา
มีโคมอุ้ยมีคนแล้วนั่นน่ะ
เดือนกุมบานเดือนกุมภาก็จะมีการติดโคมไฟอันนั้นน่าจะติดโคมเป็นเดือนเลยนะน่าจะสวย เราขับรถเข้ามาน่าจะมีที่จอดรถเยอะแยะนะนี่เลือกเอาเลย
อืม
ตรงนี้เราจอดฝั่งไหนลมนี่ไหมหรือฝั่งโน้นที่ศาลาโน้น
เขาจอดกันตรงไหนอ่ะ
จอดนี้ก็ดีนะ อืมเราเข้ามาดูเนี่ยสวยๆปึ๊บใช่ไหมครับวันนี้เรามา ชมอะไรนะศาลเจ้าใช่ไหมแต่วันนี้เรามาชมศาลเจ้ามูลนิธิธรรมกตัญญู เซียนหลอไต้เทียนกงเทียนกง
โอ้ ยพูดเร็วจังเลยอ่ะ
เทียนหลอไต้เทียนกง เป็นที่เที่ยวแห่งหนึ่ง นะบรรยากาศดีสวยดี อยู่ที่สมุทรปราการนี่แหละไม่ไกลไม่ไกล ฮะไม่ไกลจากไอ้ ปากน้ำไม่ไกลจากตัวเมืองสมุทรปราการไม่ไกลจากบางพลี
อืม
ถ้าเรามามาเส้นสุขุมวิทด้านหลังนะฮะมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยวัดตรงเนี้ยมันจะอยู่ข้างๆกับเมืองโบราณ อันที่เมืองโบราณหรือว่าตรงข้ามนั้นจะเป็นไอ้อะไรนะฟาร์มจระเข้สมุทรปราการใช่ไหม
อือหือ
มาปุ๊บเนี่ย วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสสวยสวยสวย
สวยมาก
แต่ถ้าอยากจะให้มาดูดีสวยๆเนี่ยมันจะเป็นช่วงแนะนำให้มาช่วงเอ่อ ตรุษจีน กุมภาพันธ์นี่แหละเพราะว่าเขาจะมีการติดโคมไฟเนี่ยสวย แต่ตรงนี้เรามาในช่วงเดือนธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ช่วงเทศกาลตรุษจีน
ก็ยังสวยอยู่
ก็ยังสวยอยู่นะ บรรยากาศดีเงียบดีเนี่ย เป็นที่หนึ่งที่เที่ยวใกล้ๆไม่ไกลเที่ยวในเมืองไทยนี่แหละสมุทรปราการของเรา เดี๋ยวจะพามาชมมุมมุมนี้สวยถ่ายมุมมุมนี้สวย
อุ้ยดูท้องฟ้าสิมีเส้นสวยๆด้วยนู่น
นะ นะ เพราะฉะนั้นท้องฟ้าสวยไป
วันนี้อำเอื้ออำนวยมาก
แดดร้อนหน่อยนะเดี๋ยวนึงใส่หมวกหน่อยได้ไหมโอเคไหม ปึ๊บเนี่ยเราจะเข้ามาดูดิปึ๊บเนี่ย ถ่ายมุมนี้สวยๆเฮ้ยนึงจะพาเข้ามาดูข้างบน ข้างในข้างหน้า เนี่ยข้างหน้า เนี่ยเห็นไหมสวย
ใหญ่มาก
สวยไหม มาถ่ายตรงมุมตัวนี้ใช่ไหม สวยไหม สวยไหม
สวย
เราจะเข้าไปข้างในละใช่ไหม เดี๋ยวเดินถ่ายไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกมาถ่ายไหมหรือ
ได้ได้อ่ะเข้าไปข้างใน ที่จอดรถก็ไม่เยอะนะที่จอดรถเยอะแยะเข้ามาข้างในจอดรถเนี่ยลานกว้างมากเลย ที่จอดรถ ตัวนี้จอดรถ เราเข้ามาตัวนี้ ใครอยากจะมาไหว้เจ้าไหว้ศาล นะ ตัวนี้ทำบุญได้ สวยอันนี้ก็สวยถ่ายนี้ สวยนะ เนี่ยเป็นนี้เข้าไปนี้ก็สวยอันนี้สวยอันนี้เดินตัวนี้เขาเดินนี้ ปึ๊บ ถ่ายแบบข้างในไหม ตรงนี้แหละตรงนี้ เนี่ย สุดยอดไหมอลังการนะ
เหมือนอยู่เมืองจีน
ใช่อลังการสิงโตหิน
ไหนเทียบไปเทียบกับขนาดคนดูสิ
สิงโตหิน สวยนะ
อืมใหญ่มาก
สวย นี่ก็เสา เป็นศิลปะที่สวย เหมือนอยู่เมืองจีนเลยเหมือนมาเที่ยวเมืองจีนเลยเหมือนเนี้ย ข้างหน้า เนี่ยดู ดูขนาดเสาข้างนี้ไหม แฟนรอบด้านดู สวยนะ เนี่ยดูเข้ามาข้างในนี่สวย ตัวนี้เงียบสงบดีเงียบสงบดีใช่ได้ใช่ได้ เราค่อยมาถ่ายภาพนิ่งมาถ่ายภาพนั่นได้เข้ามาสวยเข้ามาตัวนี้
บ้านใหญ่มาก
ใช่กว้างใหญ่ แต่จะแพนถ่ายอ้อมเลยสามร้อยหกสิบองศาถ่ายไหมเนี่ย
ได้
เออนี่
ได้ทั้งนั้น
โอ้ย กล้องเยอะแยะ <laughs> กล้องเยอะ ที่ เริ่มถ่ายรูปไปได้สวยก่อน ถ่ายรูปสวยได้ สวยวะ โอ้ย สวยมากเลย
อลังการเนาะ
ใช่ไหมใช่อลังสวย
โอเคค่ะ
อันนี้เราเข้ามานะเข้ามาเข้ามาตรงนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเนี่ยเข้ามาอยู่ตึงตึงตรงกลางประตูทางเข้าตรงนี้อลังการมากเลย จะมีเดินทางเดินเขาเรียกอะไรซ้ายขวาใช่ไหมนะซ้ายขวาก็ได้ ตรงนี้ซ้ายขวาเดินเข้าไปนู่นแต่เราเดินตรงเข้ามาเนี่ยดูเขาว่า ลานกว้างข้างหน้าใช่ไหมแต่เราจะเดินตรงลานกว้างกว้างข้างหน้าไปเลย <laughs> เราจะไม่เดินเข้าตามตามตามล็อกตรงนั้นไป จะพามาดู ร่มเย็นดีมากเลย นะ พอดีเรามาวันธรรมดาก็เลยคนคนก็เลยไม่เยอะ ไม่มีคนมา แต่จะมีจะมีบ้างตอนนี้ เอาเดินตรงนี้ไปเลยไหมหรือว่าหรือว่าจะไปแบบนี้ เนี่ยห้องโถงอันนี้ก็สวยอันนี้ห้องโถงสวยอันนี้มันมีอยู่สองที่อันนี้ อันนี้เสาอันนี้เสาหิน เสาหินแกะสลัก
อืม
เสาหินแกะสลักสวยมาก สี่เสาเนี่ย
ทราบว่ามูลค่าเท่าไหร่คะ
โอ้น่าจะน่าจะแพงมากนะเพราะเป็นเสา เสาหินอย่างดีเนี่ยเขา ใส่กรงไว้กลัวคนมาชนมาอะไรเนี่ย แกะสลักดีเนี่ยกลัวชนอะไรมาชนหักนี่เห็นไหม
อืม
ตัวนี้ ติดอ้อมได้ดีเนี่ย ไป เราจะเดินตรงไปนี่ไหมปกติถ้าจะมาไหว้ตรงนี้หรือว่า
ใช่ ไปตรงก่อนก็ได้
เราอ้อมตรงนี้นะ
เดี๋ยวตอนออกเราค่อยเลี้ยวอ้อม
ใช่ใช่ อันนี้ศาลเล็กตรงนั้นนี่นี่เราเดินเดินตรงไปนี้นะ
โอเค
ตรงที่เขาเรียกอะไรเวลานั้นเทศกาลจะมีการจุดธูปตรงนี้
อืม
ผลโคมไฟแดงน่าจะ ถึงตรงนี้แล้วก็ถึงตรงนี้ น่าจะจะมาช่วงประมาณตรุษจีนก็จะสวยมาถ่ายตรงนั้นดูนั้นคนน่าจะเยอะเขาเปิดไฟในไฟแดงหมดเลย
อืม ต้องตอนกลางคืนด้วยนะสวย
ใช่ใช่ใช่น่าจะประมาณนั้นนะแต่ก็น่าจะเปิดเป็นช่วงยามป่ะไม่รู้ปิดกี่โมงนะ เนี่ยเดินมาเนี่ยนี่ก็ประตูไม่รู้ประตูในสองสามหนึ่งสองสี่
อืมตรงนี้คือแบบ
สวยจะไหน
ประติมากรรมมากมาย
ใช่ใช่ใช่สวยสวย อืม ดูความอลังการสวยอะ
เขางานละเอียดมากเลยเนาะ
นะ เหมือนอยู่เมืองจีนเลยนะ
อืม
แอบแอบมาถ่ายเมืองจีนก็ได้ผมมาเที่ยวเมืองจีน อันนี้ธูปที่ต้องไหว้ตัวนี้
อืม
ไหว้ รู้สึกเนี่ยดูสิงโตสองข้าง อันนี้ถางถางธูปที่มาจุดจะไหว้ตัวนี้สิงโต
โอ้ตัวใหญ่มาก
สิง
สิงโตมีชื่อไหม
สิงโตไม่รู้ชื่ออะไรอ่านไม่ออกเนี่ย
อืม
ตัว สุดยอดเลย สลักด้วยหินหิน ด้วยหินทั้งสองตัว ไป เราดู แต่ละประตูทางเข้า แต่ละประตูทางเข้าสวยสุดยอด เนี่ย
วันนี้เราพูดคำว่าสวยเยอะมากเลย
อืม ก็ยอมรับว่าสวยหลังการนี้ก็หินสลักด้วยหินใช่ไหมแกะสลัก
อืม
หินแกะสลัก ไล่ดูจากตัวนี้ก็ได้ อันนี้อันนี้ศาลเจ้าอะไรเนี่ยชื่อ จุดที่สามเทพเจ้าจงจินหู
ขอพรในเรื่องงาน
ขอพรในเรื่องงานการเรียนการสอบอันนี้ เราจะอันนี้เป็นเป็นศาลเป็น เทพเจ้าแต่ละองค์ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
เข้าไหม
เข้าเข้า เดี๋ยวนึง
ขอดูโดยรอบก่อน
ต้องต้อง ดูรอบก่อนค่อยเข้า ดูรอบก่อน อืมอันนี้เป็นศาลเจ้าใช่ไหม
มีแอร์ด้วย
อันนี้อะไรอันนี้ศาลเล็ก ตรงนี้
อันนี้โถงทางเดินนะ
โถงทางเดินใช่ใช่ทางเดิน สวยอยู่นะโถงทางเดินเนี่ยมุมนี้ เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ศาลเล็กจุดที่เก้า โอ้ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน เข้าไปดูข้างในใช่ไหม อันนี้ทางเข้าตรงนี้นะครับถ้าจะเข้ามาตรงนี้อันนี้คือ เจ้าที่ทางเข้าตรงนี้เขาจะแนะนำให้อย่างเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราไม่เคยเข้ามานะเราไม่รู้เราก็ดูก่อนหรือว่าถามถามเจ้าก่อนนะทางเข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้เมื่อกี้เราเราเข้าไม่ถูก คือ อาจจะผิดเนี่ยนี่เข้าตรงนี้ทางเข้าตรงนี้คือ โอ้เนี่ย อันนี้ทางเข้าเข้ามาเนี่ยจะมีจะมีศาลเจ้าตรงนี้องค์แรก จุดที่หนึ่งในการใช่ไหม
อลังการมาก
จุดที่หนึ่งในการนี้ตรงนี้ครับ สวยมากเลยตรงนี้ จุดที่หนึ่ง อันนี้อะไรจุดที่หนึ่งพระเทพเจ้าห้าองค์พระเจ้า พ่อเสือ ขอพรได้เรื่องการสุขภาพการงานอาชีพเงินทองโชคลาภนะครับ อันนี้อันนี้มาตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็องค์ที่สองเดี๋ยวน่าจะไปไปฝั่งนั้นฝั่งนั้น เสร็จแล้วก็มาองค์ที่สามไปฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ไหว้ไหว้ตามที่ลูกศรใช่ไหมครับเมื่อกี้
ตามจุด
อ๋อเข้ามา
ทีกงจุดที่หนึ่ง
โอเทียกงตรงนี้จุดที่หนึ่งใช่ไหมครับ
อันนี้จุดที่สองเทพเจ้าห้าพระองค์และเจ้าพ่อเสือ
อยู่ที่สองอ๋ออ๋อ ครับผม
จุดที่สามเทพเจ้าจงจินหู
เราค่อยจุดที่สามตรงนั้น
จุดที่สี่เจ้าพ่อหลักเมือง
ที่สี่อันนี้ อ๋อ
จุดที่ห้าองค์ไทสุ
อ๋อ ครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปจุดที่หกก็พระโพธิสัตว์กวนอิมจุดที่เจ็ดแป๊ะกงจุดที่แปดพระแม่บังเกิดเกล้าจุดที่เก้าก็คือศาลเล็กนู่นเลย
ครับ อืม อ๋อ ตอนนี้ตรงนั้นโอเค
เทพเจ้าวันเสงี่ยทั้งหมดมีเก้าจุด
อ๋อ พอดีไม่เคยมาก็เลย <laughs> แต่อยากลองเข้ามาดูครับผมเห็นสวยดีมากแล้ว ครับผม ขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอผมก็ถ่ายรอบหนึ่งนะครับครับ มีทางเข้าตรงนี้ครับทางออกตรงนี้นะไป ไป ขอบคุณครับ โอ้ หลังบอกนี่ สวยสวย ยอมรับสวย เนี่ยแกะสลักแกะสลักอันนี้ก็สวยนะเนี่ยสวยมากเลย เนี่ย สวยนี่นะ แกะสลักก็สวยดี
อืม
สุดยอดเลย
รายละเอียดเยอะมาก
ไป ไป เนี่ยคนจะเดินเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่า สวยขนาดไหนอลังการเนี่ย เข้าตรงไหนเข้า ตรงกลางเลยไหมหรือเข้านี่เลยก็ได้
เท่านี้ได้
เข้านี่เลยใช่ไหม ถอดหมวกไหมเนี่ย <laughs> ต้องถอดหมวกไหม โอ้ ศาลเจ้า จุดไหว้เวลา อันนั้นเป็นที่ซื้ออุปกรณ์ไหว้ชุดไหว้อะไรเนี่ยเราไหว้ไม่เป็นไหว้ไหม
ไหน
นะชุดไหว้ร้อยบาทชุดละร้อยร้อยบาท นี่ศาลเจ้าอันนี้จุดเทพเจ้าจงจินหู
อันนี้เราจะ ให้ดู ความสวย
รู้ว่ายังไงเนี่ย ไหว้
ไหว้แบบไทย
ไหว้แบบไทยๆนะ ไม่เป็น
ดูลวดลายดูลวดลายของอัน
อ่ะ
ประตู
ฮะ ตูอืม อันนี้เป็นภาพเทพเจ้าอะไรเนี่ย เทพเจ้าจงจินหู เดินแล้วข้างในก็ได้ เดินทางไหนทางนี้เหรอ
ตรงนี้ก็ได้
โอ้ย โอ้ โอ้นี่ชุด ชุดอันนี้ เดี๋ยวบริจาคสักหน่อยกัน บริจาคนะ โอ้ย ไม่มีแบงค์เล็กห้าสิบนี่แหละ อ่ะบริจาค ธูปสิบห้าดอก
เขามีลำดับการบูชานะเนี่ย
นะ นะ เมื่อกี้เราเข้ามาเนี่ยเราเข้ามา
ไหนให้คนดูดูหน่อย
<laughs> อ๋อ ลำดับการสักการะบูชาองค์เทพเจ้า ก็จะมี มาอันหนึ่งเดียวแค่ก่อนใช่ไหมฟ้าดินใช่ไหม
ใช่
ฟ้าดินแล้วก็มา
นี่ไงอันนี้คือที่เราเข้ามาปะ
จงจินหู ใช่เราเข้านี่จงจินหูตัวนี้
อ๋อนี่
แล้วเราเดินมา โอ้ต้องไปยืนตรงกลางตรงนู้นที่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 พี่เขาไหว้อยู่นั่นนะ
อ๋อต้องเริ่มเริ่มจากตรงนั้น
พี่เขาไหว้ใช่ เดินนั้นใช่เราก็มามาตัวนี้ มาตัวนี้เราก็ไปฝั่งนู้นซ้ายขวา
อืม
ตรงกลางซ้ายขวาแล้วก็ไล่ไปนู่นที่นู่น อ๋อจะเป็นชุดไหว้นี่เนี่ยชุดไหว้ ชุดชุดไหว้ ราคาชุดไหว้ชุดละร้อยนะ น่าจะเจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้แล้วแหละชุดละร้อยแล้วก็ปุ๊บเนี่ยมันจะมีไหว้กี่จุดเก้าจุดใช่ไหม เก้าจุดก็จะมีชุดอะไรหนึ่งมีกี่มีชุดเนี่ยเก้าจุดเนี่ย ประมาณนั้นแหละใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าจุดจริง เจ้าที่จะไหว้ตัวนี้ตามนี้จะจัดให้เรานี้ตามนี้นะ ตัวนี้แหละเราก็มาไหว้ไหว้ตัวนี้แล้วค่อยไหว้ตัวนี้
เออตรงนี้สวยดี
นะ
ตรง
นะแล้วก็ไหว้ตัวนี้ คือน่าจะไหว้ได้ใช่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 อันนี้ก็ แก้ปีแก้ชง แล้วก็แช่ชงได้ตามนี้ ใช่ไหม โอ้สวยสุดยอดสุดยอด
ดูรายละเอียดเยอะมาก
ฮะละเอียดมากเลย ถ้าจะไหว้ก็จะมีเนี่ยมาบริจาคตัวนี้เราจะเป็นเจ้าที่เตรียมชุดไว้ให้ก็จะไปไหว้ตามสักการะนี้ครับครับ ประมาณนี้ ถ้าจะมีธูปสิบห้าดอกก็จะบริจาคตู้ตรงนี้เราสิบห้าดอกก็จะไหว้ได้ถ้าตามนี้นะก็จะมีนี้ ประมาณนี้แหละ สะอาดมากเลยน่า น่าชมน่าเที่ยวครับ <laughs> ครับผม แนะนำให้มาเที่ยวได้เลยมาไหว้เจ้านี้ถ้าใครอยากจะขอพรอะไร เพิ่งมาครั้งแรกครับครั้งแรก <laughs> เราเดินดูรอบๆรอบข้างก่อนไม่ว่าจะเป็นจุดไหนใช่อันนี้ใช่คือถ้าจุดแรกก็จะไหว้จุดจุดนี้ก่อน ไหว้จุดนี้แล้วก็มาจุดนี้ฝั่งซ้ายใช่ไหมแล้วก็ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นแล้วก็ไปฝั่งนู้น สุดท้ายก็ยังจะเป็น อ่าใช่ใช่ไปเดี๋ยวมาข้างหน้ากันดีก็ได้ เข้ามาข้างหน้าถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ย รับตรงนี้ใช่ไหม การมาเราก็จะมา เข้ามามาตรงนี้แล้วก็มามาไหว้ตัวนี้ เนี่ยไหว้องค์แรกตรงนี้ใช่ไหม ไหว้ไหว้เจ้าตรงแรกตรงนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ย เนี่ย อันนี้ลำดับแรก ที่จะไหว้ไหว้ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ไหว้ตัวนี้อันดับหนึ่งจุดที่หนึ่งจุดที่สองฝั่งนั้นจุดที่สามฝั่งนี้ฝั่งนี้ จุดที่สี่อีกฝั่งหนึ่งประมาณนั้นแหละก็ได้จัดรูปนะอ่ะเราจะดูบริเวณโดยรอบภายในที่จะมีศาลเจ้า อันนี้ อันนี้เข้ามานี่จะมีเป็นเป็นชุด เนี่ยนี่จะเตรียมชุดไว้บริจาคไว้อะไรนะไว้ไว้เจ้าชุดละร้อยบาท เจ้าหน้าที่จะมีเตรียมไว้ให้แล้วไม่รู้ว่า นี่ไงตัวเนี้ยจะมีชุดแบบนี้ พอตรงนี้ได้ชุดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็บริจาคตัวนี้แล้วก็เนี่ยจะมี จีมแผนผังว่าจะเริ่มจากจุดไหนก่อนใช่ไหมจะมีไหว้ไหว้เจ้าจุดไหนก่อน จุดที่หนึ่งที่สามที่สี่ที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ประมาณนี้ไป แต่เดินเดินเขาเดินดูโดยรอบก่อน ถ่ายโดยรอบ อันนี้ทำบุญ แก้ปีชง เห็นไหม แก้ชงต่างๆ คือ เมื่อกี้ถ่ายกันใช่ไหมถ่ายจุดจุดถ่ายใช่ไหมโอเค
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
หาแก้ชงปุ๊บเนี่ยนี่ ปึ๊บ อันนี้แผนผังใช่ไหมแผนผังที่เดิน
อื
ใช่ใช่ไอ้ แผนผังตัวเนี้ย อาคารพิพิธภัณฑ์เดิม สวยนะ อันนี้อะไรฝากดวงแก้ปีชงสำนักงานมูลนิธิ เซียนหลอไต้เทียนกงในสำนักงาน ไป เดินเทพเจ้าจุดที่ ข้างในตัวนี้แบบนี้ ปึ๊บ เนี่ย จะมีให้ ไหม จุดที่หนึ่งแล้วฝั่งนั้นแล้วก็มามาฝั่งนั้นก่อนแล้วก็มา
มีจุดที่หกค่ะ
อันนี้อันนี้จุดที่หก จุดที่หกใช่ใช่ใช่ อันนี้จุดจุดที่ห้า จุดที่ห้าใช่ไหม ครับจุดที่ห้าไหว้นี้แล้วก็มาน่าจะมา จุดที่ที่หกตัวนี้ใช่ไหมหก เจ็ดแปดแปดแล้วก็เก้าไปฝั่งนู้น ใช่ไหม ใช่ไหมได้พันไป นี่จุดที่ห้าใช่ไหม อืม สวยไหม ครั้งแรกนะที่เข้ามาเข้ามาข้างในอย่างนี้ไม่เคยไม่เคยมาเนี่ย มาไหว้ไหว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็มา ตรงนี้จุดจุดนี้จุดที่ห้าจุดที่ไหมจุดที่ห้า จุดที่ห้าตรงนี้ใช่ใช่ จะมีจุดที่ห้า สวยไหม ใช่ได้ใช่ได้ นะจุดที่ห้าตัวนี้ จุดที่ห้าจุดที่หก จุดที่หก ไม่ได้ไหว้ หก
No, no, no. This means
หกจุดที่
God of Chinese
จุดที่ห้าตอนนี้
for sixty people.
เจ็ดแปด เจ้าแม่บังเกิดเกล้าขอลูกก็จะได้ลูกสมหวังดังปรารถนา ตัวนี้ปึ๊บ
No, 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 not related to this one. This means the the
ดู
the the God.
ต้องมาเนี่ยเนี่ยทางเข้าตรงนี้ ทางเข้าเข้าตรงนี้ น่าจะเข้า
ที่เราไม่เข้านี่แน่เลย
เมื่อกี้เกือบเข้าแล้วก็เลยเอาเห็นทางเข้า ก็เลยเข้านี้ทางเข้าจริงบอกทางเข้าแล้วก็ จะออกฝั่งหนึ่งเข้าไปไหว้ไหว้ ใช่ใช่เข้าตรงนี้แหละ ไปไหว้ แล้วก็มาออกอีกออกอีกจุดหนึ่ง เนี่ยทางออกจุดนี้ โอ้ เห็นไหม เพราะเราเราไม่รู้ว่าจะไหว้ไหว้ยังไงใช่ไหมจุดที่เก้าจุดนี้เข้านี้ สวยอยู่
เข้ามาไหมสวนเหรอ
ฮะ อะไรสวนน่าจะเป็นสวนสวนธรรมดา ชุดไหว้ชุดละอันนี้ชุดละชุดละร้อย เราทำบุญไหมบริจาคเลย
แล้วแต่
ฮะ แป๊บนึง เออ ทำบุญไป ไหว้ โอ้ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บอ่ะทำบุญไว้ละอันหนึ่ง จุดธูปสามดอกโอ้ให้จุดธูปสามดอกเราไปไหว้ตรงไหนจุดนี้จุดธูปเราไปไหว้เสียบตรงนั้นใช่ไหม จุดตรงไหน ใช่ไหม ไป เนี่ยเจ้าหน้าที่จะมารอรอเตรียมสำหรับคนที่มาไหว้นะ ไป ไหน สวนนี้ใช่ไหม อันนี้จะเป็นสวนสวนหย่อมนั่งธรรมดาธรรมดาตัวนี้เนี่ย ร่มเย็นอยู่นะ จะได้อยู่ ไป โอ้ย อืม นี่ ถ่ายได้สวยอยู่ ไป ไป โอเคไหม โคมไฟนะ
นำทางไปเลยค่ะ
ไป อันนี้คือจุดที่เก้า จุดไหว้ที่เก้า โถงที่ถ่ายก็ สวยนะเนี่ยโถงถ่ายสวยตัวนี้ โถงถ่ายสวย นี่ได้ไหม ฝั่งโน้นเลยใช่ไหม อันนี้จุด ยังเข้า
ไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม อย่างประตูเข้าจะเข้าตรงนี้ใช่ไหม เข้านี้ เข้านี้ นี่ทางเข้าถ้าดูข้างหน้าทางเข้า ทางเข้าตรงนี้ใช่ไหม นี่ทางออก ทางออก อันนี้ อันนี้อีกอันนึง อันนี้จุด ไหนเนี่ย
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้เข้า
อันนี้ไม่ได้เข้าใช่ไหม อันนี้จุดที่สี่เออไงก็เข้าเข้าตรงตรงตรงกลางก่อนหนึ่ง หนึ่ง สองนี่ใช่ไหมสองแล้วเป็นสามใช่ป่ะ
อันนี้สี่
เออสี่หนึ่ง <laughs> งงง ใช่ อ่ะ อันนี้ จุดที่สี่
มั่นคงในอาชีพการงาน
ขึ้นวังเหย่ขอพรเพื่อความมั่นคงในชีวิต เพื่อความมั่นคงในอาชีพการทำงาน นะสวยไหม ไป จะไปถ่ายเอานี้มุมเอานี้ก็ได้ เราเข้าถูกไหมมันนี้ตรงนี้ เออนี้ก็ได้ เดี๋ยวพาไปถ่ายจุดจุดนี้ก็ได้นี่จุดเดิมเนี่ยเนี่ย อันนี้สวยอยู่ตรงไฟตัวนี้ นี่นะ ตรงดวงโคมไฟจุดที่จุดที่ห้าตัวนี้ เนี่ยเนี่ยดวงโคมไฟตัวนี้สวยจุดที่ห้า เราก็ออกออกฝั่งโน้นเลย เห็นไหมเห็นไหม
อืม
ใช่แล้วก็ออกออกฝั่งโน้นเลย สวยนะ
เอ้ย
ใช่ใช่ จุดนี้ พอจุดอันนี้จุดที่ห้าแล้วก็มา จุดที่ห้าแล้วก็มามานี้เนี่ยโคมไฟสวยมากเลย ไหว้ เนี่ยจุดที่ห้าแล้วก็มาไหว้ จุดธูปไหว้ตัวนี้ นี่จุดที่ห้าใช่ไหมเนี่ย ไทซุยเอีย เทพเจ้า
โอ้
ประจำราศีเกิด เนี่ยเทพเจ้าประจำราศีเกิดตัวเนี้ยเห็นไหม ตามปีเกิดใช่ไหม
โอ้ที่ร้านมาดูของหนูสิ
อืม สวยใช่ไหม โอ้กินทูบแรงอ่ะ เหลืออะไรมั้งจุดที่หกใช่ไหม จุดห้าอย่างเดียว
เหลือแถวแถวฝั่งนู้นนะหนูยังไม่ได้
นะ จุดที่หก อันนี้อันนี้ปีป่ะ หกสิบพระองค์ อืม โอ้ เป็นเจ้าพระแม่บังเกิดเกล้าจุดที่แปดนะครับ พระแม่บังเกิดเกล้าขอลูกก็จะได้ลูกสมหวัง ดังปรารถนา อย่างนั้นนะ นี่จุดที่แปด นะ เราไปตัดใส่เอานะ เราจุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แปดอะไรเนี่ยอันนี้จุดที่หกถ่ายแล้วเนาะ หกหกถ่ายแล้วใช่ไหม
อธิบายหน่อยค่ะจุดที่หก
เออ จุดที่หกนี่ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมขอพรเรื่องความเมตตาสุขภาพร่างกายความรักโชคลาภ โชคลาภนะครับอันนี้คือ จุดที่เจ็ดอันนี้ไปแล้วใช่ไหม
ไปอีกนิดนึง
จุดที่เจ็ด จุดที่เจ็ดดวงไฟธรรมะดวงละสองร้อย อันนี้ อันนี้เป็นจุดจุดที่เจ็ด จุดที่เจ็ด แปะกง แปะกงท่านจะคอยชี้นำทางนะ แนวทางแปะกง ไป อันนี้ครบแล้วแหละ ครบแล้วใช่ไหม ครบแล้วแหละไป ออกตรงนี้ ไปไป เดี๋ยวเราจะตอนนี้เราเราเราถ่ายครบหมดแล้วทั้งทั้งเก้าจุดจุดละ แล้วเราจะออกไปถ่ายภาพรวมข้างนอกดูว่าจะเป็นยังไงนะครับไป อันนี้คือแผนผังที่จะถ่ายจุดละ อันนี้อันนี้แก้ชงแต่ละปี ใช่ไหม ไปเนี่ย เราจะไปละออกไป ไป เออ ถ่ายรวมเข้ามานี้ไหม สวยนะ ถ่ายภาพนิ่งไหม ไม่สวย ไปเก็บเครื่องมือก่อน